ที่อื่นไม่รับนะครับ มาดูกันว่าที่นี่จะรับซื้อได้เท่าไหร่
พี่ไอพอดีลูกค้าเขาเอาแหวนทองอะไปขายที่ร้านอื่นมา แต่ทีเนี้ยเขาเผาแล้วมันดำก็เลยไม่รับซื้อพี่ไอช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะ เพราะว่าลูกค้ามั่นใจว่ามันเป็นทอง
โอเคได้เลยครับผม เดี๋ยวเรามาเช็คเบื้องต้นกันก่อนนะครับ จากการผลทองแล้วยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเช็คกันที่เครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์ทองกันอีกที เช็คแล้วมีเปอร์เซ็นต์ทองก็คือผมรับซื้อแน่นอนนะครับ นี่เราหลอมออกมาเสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าก็จะสีออกมาประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์กัน ที่เราหลอมนะครับแล้วก็เช็คเปอร์เซ็นต์ทองกันมาเรียบร้อยแล้วที่อื่นไม่รับนะครับ มาดูกันว่าที่นี่จะรับซื้อได้เท่าไหร่นี่เปอร์เซ็นต์ทองก็ออกมาของลูกค้าได้ไป เก้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ หนักประมาณสองกรัม ราคาทองคำวันนี้ทอง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าได้เงินไป นี้ครับ ห้าพันหนึ่งร้อยกับห้าสิบห้าบาทนี่ที่อื่นไม่รับที่เรารับได้ ห้าพัน กว่าบาทนะสำหรับลูกค้านะครับที่มีทองเก่านะครับหรือว่าไม่ทราบเปอร์เซ็นต์ทองไม่แน่ใจว่าใช่ทองหรือเปล่านะมาได้เลยที่ห้างทองยี่ฟ้าห้าวงเวียนน้ำพุหาดใหญ่นะครับผมอ่าถ้ามีเปอร์เซ็นต์ทองผมให้เงินตามจริงตามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ